สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรามาพ่นโตโยต้าแคมรี่กันนะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ เบอร์สีก็จะเป็น ห้าแปดหก นะครับ ก็จะมีบังโคลนหลังซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มพ่นกันเลยครับ
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도
ก็หลังจากที่พ่นสีมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงหางสีนะครับ ที่มันเป็นดำๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันกลมกลืนกับสีเดิมตัวรถนะครับ เพื่อจะได้ลงแลกเกอร์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มพ่นสีกันเลยครับ
연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动。心
ก็หลังจากที่เราพ่นเกลี่ยหางสีไปนะครับ ก็จะได้เนื้องานลักษณะนี้นะครับเนียนๆครับ ก็เดี๋ยวเราลงแลกเกอร์ต่อครับ
这边一风，究竟爱要怎么做才能让你的心一直松？思念一。
ก็หลังจากที่ลงแลกเกอร์เสร็จนะครับ ก็จะได้แลกเกอร์เงาๆมันๆแบบนี้นะครับ โตโยต้าแคมรี่ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ